สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่งห้า ในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะเด็กๆ เช่นเคยนะคะ เด็กๆก็นำหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หัวข้อ ห้าจุดหนึ่งห้า นะคะ ในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ อยู่ที่ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ เด็กๆ อ่า เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ คราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหา แต่เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะ จะมีภาพมาให้เด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆสร้างจากภาพที่เขากำหนดให้ใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่า โดยที่เดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนว่าก่อนที่เราจะสร้างโจทย์ปัญหาเด็กๆจำได้ไหมคะว่าโจทย์ปัญหานี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า โจทย์ปัญหาก็มีส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนที่โจทย์บอกจะต้องมีสองส่วนนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามมีหนึ่งส่วน เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะที่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะเด็กๆ อ่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เขาให้ประโยคสัญลักษณ์มาว่า สิบ บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้เราก็จะลองมาสร้างโจทย์ปัญหาเป็นการบวกใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะ ตัวตั้งคือ สิบ ตัวบวกคือ เจ็ด เราก็ลองสร้างเลยนะคะ เอาอะไรดีเอ่ย อ่ะ เราก็อาจจะสร้างได้ว่า แม่มีขนมเค้ก สิบ ชิ้นนะคะ อ่ะ ได้ ได้เลข สิบ แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะทำยังไงให้มีบวก เจ็ด เข้าไปนะคะ ก็ต้องเพิ่มเข้าไป เราก็อาจจะเขียนได้ว่าทำเพิ่มอีก เจ็ด ชิ้น อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะสองส่วนมีตัวเลขอยู่สองจำนวนนะคะเด็กๆต่อไปเราก็ต้องใส่ส่วนที่โจทย์ถามลงไปนะคะเราก็จะถามว่าแม่มีขนมเค้กทั้งหมดกี่ชิ้น อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านกันใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะเด็กๆแม่มีขนมเค้กสิบชิ้น ทำเพิ่มอีกเจ็ดชิ้น แม่มีขนมเค้กทั้งหมดกี่ชิ้น เด็กๆสามารถสร้างโจทย์ปัญหาแบบอื่นได้เลยนะคะ อ่าเพียงแต่ว่าจะต้องมี ตัวตั้งเป็นสิบและตัวบวกเป็นเจ็ดนะคะเด็กๆแล้วก็เขียนให้มันเป็นการบวกนะคะเด็กๆอาจจะไม่เอาขนมเค้กอาจจะเอาอย่างอื่นก็ได้ตามใจเด็กๆเลยค่ะ ทำได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ ยังอยู่ที่หน้าเดิมนะคะเด็กๆมาที่ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ ประโยคสัญสัญลักษณ์ก็คือ ยี่สิบลบหก เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคราวนี้เขาให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการบวกหรือว่าการลบคะ เด็กๆก็ดู ที่เครื่องหมายเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาสร้างกันเลยค่ะเด็กๆตัวตั้งก็คือยี่สิบตัวลบคือหกนะคะ เราก็อาจจะสร้างโจทย์ได้ ดังต่อไปนี้ค่ะเด็กๆขุนมีเงินยี่สิบบาท เด็กๆเห็นไหมคะตัวตั้งคือยี่สิบ เอาจำนวนอื่นได้ไหมไม่ได้เพราะเขากำหนดให้นะคะว่าเราจะต้องสร้างจากประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นยี่สิบบาทนะคะ ขุนมีเงินยี่สิบบาท ต่อไปนะคะ ทำยังไงให้ลบหก ซื้อขนมไปหกบาท ซื้อขนมไปหกบาทนะคะ ซื้อไปก็ต้องลดลงก็คือลบถูกแล้วค่ะ อันนี้คือสองบรรทัดนี้เป็นส่วนที่โจทย์บอกนะคะเด็กๆมีครบแล้วโจทย์บอกต่อไปเรายังขาด โจทย์ถามใช่ไหมคะอ่าเราก็จะถามเลยค่ะว่าขุนเหลือเงินกี่บาท ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะเรามาอ่านตั้งแต่ต้นนะคะ ขุนมีเงินยี่สิบบาท ซื้อขนมไปหกบาท ขุนเหลือเงินกี่บาท แค่นี้เด็กๆก็จะได้โจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ยี่สิบลบหกเท่ากับเท่าไหร่แล้วค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถสร้างโจทย์ปัญหาแบบอื่นได้นะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนแค่นั้นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะพามาที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะเด็กๆหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนี้เป็นแบบฝึกหัดท้าทายนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลก่อน นะคะเด็กๆดูภาพนะคะเด็กคนนี้ชื่อว่าแก้วตาเนี่ย ถือไข่อยู่นะคะ ไข่ ไข่เป็ดนะคะเด็กๆอ่ะเรามาอ่านข้อมูลของแก้วตานะคะอ่านตามคุณครูนะคะ แก้วตาเก็บไข่เป็ดได้ดังนี้ วันแรกเก็บได้หกฟอง นะคะ อ่ะเราก็เขียนลงไปก่อนว่าหกนะคะ วันที่สองเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟอง อ่ะเขาไม่บอกว่าเก็บได้เท่าไหร่แต่เขา บอกมาว่าเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปบวกสี่เข้ากับวันแรกใช่ไหมคะวันแรกได้หก วันที่สองได้มากกว่าได้มากกว่าก็ต้องบวกเข้าไปอีกสี่ใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นวันที่สองก็จะต้องเป็นหกบวกสี่ เดี๋ยวได้เท่าไหร่เราค่อยหาทีหลังนะคะให้เรารู้ว่าวันที่สองเนี่ยแก้วตาเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟองก็คือหกบวกสี่นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆวันที่สามเก็บได้น้อยกว่าวันแรกสองฟอง อ่ะไม่บอกอีกแล้วมาเป็นปริศนาอีกแล้วนะคะเก็บได้น้อยกว่าวันแรกสองฟอง วันแรกเก็บได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ได้หกอ่ะเพราะฉะนั้นก็น้อยกว่าก็ต้องลบออกไปสอง ก็จะเป็นหกลบสอง เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยหานะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆดูนะคะวันแรกเก็บได้หกฟอง วันที่สองเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟองเราก็บวกสี่เข้าไป วันที่สามเก็บได้น้อยกว่าวันแรกสองฟองนะคะ อ่ะทีนี้เราจะ ไปทำ ตามคำสั่งของเขานะคะเขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะเด็กๆเรามาดูข้อหนึ่งเลยนะคะ วันที่สอง เก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง อ่ะ วันที่สองเราก็ไปดูข้อมูลวันที่สองนะคะ วันที่สองเก็บได้มากกว่าวันแรกสี่ฟองอ่าเราเขียนเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นมากกว่า ก็ต้องบวกเพิ่มใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อหนึ่งก็คือ หกบวกสี่เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆอ่าทีนี้เด็กๆก็ดำเนินการหาเลยค่ะ ก็จะได้คำตอบนะคะหกบวกสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย เอาหกไว้ในใจชูขึ้นมาสี่แล้วนับต่อค่ะหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะตอบว่าวันที่สองเก็บไข่เป็ดได้ สิบฟองค่ะเด็กๆ เขียนเป็นเลขไทยนะคะ อ่าทีนี้เราไปที่ข้อสองค่ะ วันที่สามเก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง นี่คือคำถามนะคะ อ่าเราไปดูในข้อมูลของวันที่สาม เพราะว่าเขาถามวันที่สาม ข้อมูลบอกว่าวันที่สามเก็บได้น้อยกว่าวันแรกสองฟอง วันแรกเก็บได้หกวันที่สามเก็บได้น้อยกว่าก็ต้องลบออกสองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น หกลบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะทีนี้เราก็จะมาหาคำตอบว่าวันที่สามนี้เก็บได้กี่ฟองหกลบสองได้เท่าไหร่คะเด็กๆเด็กๆก็สามารถนับต่อจากสองไปถึงหกได้ค่ะสองแล้วสาม สี่ ห้า หกมองดูสิคะในมือเราเด้งขึ้นมากี่นิ้ว คือคำตอบค่ะเด็กๆสี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ตอบว่าวันที่สามเก็บไข่เป็ดได้ สี่ฟองค่ะ อ่ะต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อสามนะคะ เขาถามว่า สามวันเก็บไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง รวมทั้งสามวันนะคะเด็กๆอ่าเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ เราจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆสามวันเราก็ต้องเอาวันที่หนึ่งบวกวันที่สองและบวกวันที่สามใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งเรารู้หรือยังว่าเก็บได้เท่าไหร่จำได้ไหมคะได้หก ได้หกนะคะวันที่สองเก็บได้สิบ และวันที่สามเก็บได้สี่ฟองเพราะฉะนั้นเราจะเอาสามจำนวนนี้มาบวกกันก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า หกบวกสิบบวกสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ หกก็คือ ไข่ที่แก้วตาเก็บได้วันแรกสิบก็คือไข่ที่แก้วตาเก็บได้วันที่สอง และสี่ก็คือไข่ที่เก็บได้วันที่สามนะคะเราก็บวกสามจำนวนเลยค่ะเด็กๆอ่าเริ่มจากเลขมากนะคะเริ่มจากสิบค่ะสิบไว้ในใจชูหกขึ้นมาแล้วนับต่อค่ะสิบบวกหกค่ะเด็กๆสิบบวกหกเป็น สิบแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอ่ะได้สิบหก ตอบได้หรือยังคะ ยังค่ะเพราะว่าเรายังไม่บวกสี่นะคะเราก็เอาสิบหกไปบวกสี่ต่อ สิบหกไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วสิบหกแล้วนับต่อค่ะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตอบว่าสามวันเก็บไข่ได้ทั้งหมด ยี่สิบฟองค่ะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะเราสามารถทำแบบฝึกหัดท้าทายได้นะคะ เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะจะต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกแล้วก็ส่วนที่โจทย์ถามอย่าลืมนะคะส่วนที่โจทย์บอกอ่า ก็จะมีจำนวนหรือตัวเลขนั่นเองนะคะส่วนที่โจทย์ถามเนี่ยก็จะเป็นคำถามนะคะให้สังเกตคำว่ากี่นะคะเด็กๆแค่นี้เราก็จะสร้างโจทย์ปัญหาได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ความรู้ในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะคุณครูติ๋วก็ขอฝากให้เด็กๆหมั่นฝึกฝนแล้วก็ทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะทำทุกวันนะคะจะได้เก่ง อ่าแล้วก็ย้อนกลับมาดูคลิปได้อีกบ่อยๆเลยนะคะเด็กๆอ่าเป็นการทบทวนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูติ๋วก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะมาดูซิว่าคุณครูติ๋วจะนำความรู้นำเรื่องสนุกๆอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ